ร้อนเหลือเกินวันนี้ ร้อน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 ทำอะไรดีว่าร้อนจริงๆเลยเฮ้ย เล่นน้ำเลยดีกว่าโอ้เย็นสบาย ร้อนอีกแล้ว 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 โอ้ยจุ่มน้ำสักทีเป็นไร จุ่มอีกเลย ก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะ ทำยังไงดีวะ เฮ้ย เดินไป ฮะอะไรนะ เฮ้ยกล่องพัสดุ ของใครวะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจแอบขโมยไปละกัน ขโมยไปดีกว่า เฮ้ยไปแล้ว เอาละครับวันนี้ก็พบกับช่องนายอุ่นเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวนะครับหน้ากากดำน้ำนะครับ นี่ ก็เป็นการแกะกล่องแบบพิสดารนะครับต่อยแม่งเลย แกะออกมาของจับชีพหาย โอ้โห ตัดออกหน่อย แกะยาก ไม่ออกอีกเอ้ยอะไรวะ นี่นะครับ โอ้ ซีนมาอย่างแย่เลย ก็สมกับราคาของครับลองของแค่109 บาทเองเอาอะไรมากเนาะ นี่ เอาแล้วกูไปเล่นกับกล่องทำไมเนี่ยเอาปาของทิ้งเอากล่องมาทำไมเอาไม่ใช่ มุกเป็นมุกครับนี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เราได้มานะครับในราคา109 บาทนะครับส่งฟรีนะครับจาก Shopee Shop นะฮะไม่ได้โฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ย ก็แกะออกมานะครับนี่ก็เป็นแพ็กเกจจิ้งของเขา นี่นะครับแกะออกมาเรื่อยๆนะนี่ ก็เป็นหน้ากากนะครับก็แล้วก็จะมี อะไรอ๋อวัสดุก็จะเป็นยางครับทั่วไปก็เป็นตีเป็นท่อหายใจนะฮะ เอาเป็นท่อหายใจ แกะออกมาก็ ประกอบได้เลยครับแกะออกมา มันมีที่ใส่อยู่ที่ผมใส่ให้ดูนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นการใส่ไว้นี่ล็อกกึบเข้าไปพอดีปั๊บนี่ไปเป็นยางรองพอดี นี่ก็ใส่เข้าไปก็เป็นพวกที่อุดหูพวกนี้ นี่ของการตั้งสายรัดนะครับให้มันกระชับกับหัว ถ้ามันไม่กระชับนะครับมันจะแบบน้ำซึมนะครับแล้วก็ผมเนี่ยอย่าให้มันเข้าไปกับหน้ากากนะครับ ถ้ามันเข้าแล้วน้ำจะซึมเข้าไปด้วยนะครับก็เอาพยายามเก็บผมหรือว่ารัดผมอะไรเรียบร้อยก่อนใส่นะครับเดี๋ยวน้ำซึมเข้านะนี่แอคนิดหน่อยเยี่ยมจุดๆไปเลย นี่ครับก็เป็นการทดสอบใส่ดูว่ามันฟิตหัวของเราหรือเปล่า ตั้งสายอะไรให้เรียบร้อยนะ มัน ก็ใช้ได้นะครับนี่เห็นไหมนี่ผมก็ใส่ให้ดูรอป่ะรอป่ะนี่ของแถมนะฮะเป็นของแถมเป็นที่อุดหูครับเวลาเรา ดำน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะ น้ำไม่เข้าหูของเรานะฮะ นี่นะฮะ โอ้ อุดหูเข้าไปนะฮะ อุดหูเข้าไปนะครับทีนี้ นี่ นะครับ แล้วก็โชว์สัตว์กันให้ดูนะนี่นะครับผมกำลังการดำน้ำให้ดูนะนี่มุดลงไป ความรู้สึกตอนมุดมันก็จะแบบ น้ำมันขุ่นเนาะมันมองอะไรไม่เห็นนะฮะก็จะเป็นแบบจุ้งยังไงไม่รู้ล่ะน่ากลัวน่ากลัวหน่อย นี่ก็มันในระดับผิวน้ำนะมันใช้ได้ดีนะฮะแค่มองลงไปแต่น้ำไม่ใสไง มันก็จะ น้ำซึมถามว่าซึมไหมมันซึมนะครับซึมลงนิดหน่อยครับ ก็พยายามอย่ามุดลึกแล้วกันมัน ผมไม่รู้ว่าผมยังใช้ไม่ชำนาญเท่าไหร่นะฮะพยายามอย่ามุดลึกก็พอนะครับนี่ก็พอใช้ได้ครับ แต่ถ้ามุดลึกจริงๆเนี่ยผมว่าแนะนำตัวเอาตัวอื่นดีกว่านะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ ที่รับชมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นายอุ่นด้วยนะครับขอบคุณครับผม เดือจ้ะ